ผมพูดก่อนว่าคุณพูดเหมือนผมไปเลย
ไม่ไม่ไม่
เออแสดงว่าเราเราตอแหลใช่ไหมเนี่ย
เออ ไม่ใช่แต่ผมผมก็รอดูของเขาไงแต่ผมเชื่อของผม
อ๋อเหรอเหรอ
เชื่อกูได้ยังไง
สวัสดีครับ นี่คือรายการจับแพะชนไก่
เย้
เฮ้ย
enjoy enjoy
คุณเอ็คุณเอจอยไหนเอจอยไหน
จอยจอย
enjoy เลย
เหมือน
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งเหรอ
นี่คือรายการจับแพะชนไก่เย้ครับผมอ่ะพวกเราสามคนเนี่ยเดี๋ยวเลิกกันอยู่แล้วว่าอาจจะเคยเจอกันในรายการเกมเปื่อยๆหรือว่ารายการอื่นๆในเทปของเรา
เย้
แต่เรามี special guest มาในวันนี้ครับ คุณนันทเกตเย้
เย้
แนะแนะนำตัวหน่อยครับ คุณนันทกิจครับ
มึงก็เรียกชื่อกูทำไม
ไม่
ใช่
จริง ๆ เขาเป็นบุคคลหลังกล้องจะเห็นว่าคลิปหลังๆของช่องเรามันดูดีขึ้นมา
อ่า
บุคคลคนนี้เลยนะครับผมเป็นคนที่ทำให้
อ้าวถ้าเขายืนหน้ากล้องเขาก็บังกล้องเลยถ่ายไม่ได้ก็เลยต้องยืนหลังกล้อง
อ่า
ฮะอ่ะก็ใช่ก็ใช่นี่
อ่ะอ่ะอาจะจะเอาอย่างนั้นก็เราจะตามสบาย
แต่เงียบเลยโอเคมา
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมจับแพะชนไก่กันกติกาการเล่นนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผม
กติกาเกม ในแต่ละรอบจะมีคำพร้อมรูปภาพที่มีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่งจะมีหนึ่งคนเท่านั้นที่รู้ว่ามีความเกี่ยวข้องกันยังไง ส่วนอีก 3 คนที่เหลือจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซึ่งแต่ละคนจะต้องผลัดกันออกมาให้ข้อมูลว่าคำและรูปภาพมีความเกี่ยวข้องกันอย่างไร
มันเป็นส่วนที่ยื่นออกมาติดกับจังหวัดจังหวัดหนึ่งของจังหวัดใน
อ๋อ
ภาคใต้แถบทะเลอันดามัน
หลังจากนั้นจะต้องเลือกว่าข้อมูลของใครคือข้อมูลที่ถูกต้อง หากสามารถเลือกถูกจะได้รับ 1 คะแนน และผู้ที่ถูกเลือกก็จะได้รับ 1 คะแนนเช่นกัน เล่นครบ 4 รอบ ใครที่มีคะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะนะ
ก็จะกติกากันแล้วนะ
อืม
เออ
ผมตั้งใจฟังรู้เลยอ่ะ
แสดงว่าคุณมั่นใจมากในฝีมือการขิงของคุณ
ไม่รู้เลยว่าหายนะเนี่ยจะกำลังจะเกิดขึ้น
เงียบเยอะคุยคุยกับคุณแล้วต่อยากอะเออ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเริ่มกันเลยข้อที่หนึ่งครับไป ใครจะเป็นคนแรกครับที่จะมา present อุบุตคือ
ผมนึกออกไหม
อ่าไม่ออกแล้วกันนะครับเพื่อความยุติธรรม
อยากเริ่มคนแรกเลย
ไม่อยากเล่นเลย
อ๋อนอ อ๋อนอ
อ๋อ
ออกอ๋อนอยออก
อ่ะ
เอ้า
เอา
โอเค โอเคคุณธุรกิจก่อนแล้วเดี๋ยววนไป
โอ้โห
วนวนวน
เล่นยังไงวะเนี่ย
วนมาวนมาทางขวา
ครับผม
โอเคครับ เชิญนิยามอุบุตของคุณนนทกิจครับ
ต้องอธิบายนานแค่ไหนเนี่ย
แล้วแล้วแต่คุณเลยเออ
แล้วแล้วแต่คุณเลยครับคุณคุณได้ข้อมูลอยู่แล้วนี่คุณสบาย
อ๋อ สบายสบาย
ครับผม
หรอ
อุบุตเนี่ยภาพที่ทีมงานเขาเปิดมาให้ดูมันเป็นเกาะเกาะหนึ่ง
อืมอืม
ใช่ซึ่งบางคนอาจจะนึกว่าเอ้ยมันชื่อเกาะอุบุตหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่มันชื่อเกาะอุบุ
อุบุ
ใช่มันคือเกาะอุบุ
อ้าวแล้วเด็กหาย
แต่อุบุตเนี่ยคือคนที่อยู่ในเกาะนั้น
อ๋
อ๋อ
เป็นชาวเผ่าที่อยู่ในเกาะนั้น
อ เป็นชาวอุบุต
ไอ้ใช่เอาอุบุ
ใช่
โอ้โห
ใช่เขาก็จะอาศัยอยู่ในนี้เป็นชาวพื้นเมืองของถิ่นของเกาะนี้
ก็คือคุณจะบอกว่าอุบุตคือชาวเขาของเกาะนี้
ใช่
อื
อื
เออแค่นี้พอไหมพอแล้ว
คุณมีข้อมูล
เฮ้ย คุณต้องมั่นใจข้อมูลตัว
นะอ๋อ
มันต้องไม่ได้
คุณดิ
อ่าข้อมูลมันเขียนมาแค่นี้
ข้อมูลสิ อ่า
อ๋อ
ใช่
โอเค ต่อไปตามผม จริง ๆ มันไม่ใช่เกาะนะครับผม
เนาะ
เหรอ
อืมมันมันเป็นส่วนที่ยื่นออกมาติดกับจังหวัดจังหวัดหนึ่งของจังหวัดใน
อ๋อ
ภาคใต้แถบทะเลอันดามัน
อืมเนี่ยละเอียดนะ
นะครับผม ฉะนั้นแล้วอุบุตเนี่ยมันคือชื่อถนนนะถนนที่มุ่งหน้าไปสู่เกาะเกาะนี้
อ๋อ
คนที่เป็นชาวเผ่าชาวเขาอะไรเนี่ยเกาะเนี่ยมันไม่มีด้วย
เอา
เออ เพราะว่าเกาะเนี่ยมันคือเกาะเก็บรังนกสกอต <laughs> โอเคผมผมมั่วตัวแล้วโอเคอันนั้นไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่เออแต่มันคือถนนมันคือถนนโอเคเอาโอเคโอเคเอาเอาแค่ตรงนี้พอดีกว่า
เออ อ่า
ข้อมูลที่พวกคุณได้เนี่ย รู้ก็รู้ว่าคุณแบบมั่วมันไม่ใช่
อืม
จริงๆอ่ะอุบุตมันคือ คุณก็เห็นอยู่ถนนอะไรมันไม่มี
อืม
เออ แล้วมันเป็นเกาะใช่ มันเป็นที่หาปลาของชาวประมงเขาเรียกว่าหาดอุบุต
อืม อื ม อ
เอื อ มันคือชายหาด
ม
อืม
แล้วที่หาดซึ่งชายหาดเนี่ยจะเป็นชายที่เขาเอาไว้แวะจะจับปลาแถวนั้นกันเออ
อ่า
อืม เป็นหาด
ใช่ต่อไปตาม
ครับผม
อ่ะ
คุณ
จริงๆอ่ะที่บอกว่าเป็นเกาะมันก็คือเกาะจริงๆของเกาะอุบลเนี่ยซึ่งมันอยู่ในที่บาหลีประเทศอินโดนีเซียครับอ่ะซึ่งมันเป็นแหล่งวัฒนธรรมเป็นที่ที่เอาไว้สำหรับบอกแก่การพักผ่อนของคนทั่วไปชาวต่างชาตินี้มาที่นี่กันได้ซึ่งคนที่มาที่เนี่ยเขาจะเห็นวัฒนธรรมของชาวบาหลีด้วย
อืม อืม
โอ
เท่านั้นเองอืม
้อะเดี๋ยวต่อไปนะ เดี๋ยวจะมีภาพจากยังไงอีกเป็นอีกภาพหนึ่งว่าให้พวกเราน่าตัดสินใจว่าคำที่แบบของใครมันมีความใกล้เคียงมากกว่ากันเชิญดูภาพ
อื
อ่
ครับ
มนะ
า
ชัดไหมชัดไหม
ใช่
ชัดไหม
ชัดสุด
เนี่ย
ถนนอุบลถนนถนนไปสู่อันนี้
เออ
ๆชาวบ้านเต็มๆเลย
จะจะไม่ใช
เอ่อ
คนบนเกาะเอาไว้ตั้งนั่นตั้ง
คนคนเกาะเขาสร้างรีสอร์ทอยู่
เออ
อืม
เป็นนายเป็นเป็นนายทุนเป็น
อ๋อเหรอ
ใช่
เป็นเจ้าสัว
คนเกาะเขารวย
เรียกได้ว่าทำประมงกันจนร่ำจำรวยทำรีสอร์ทแล้ว
ใช่ ใช่
พอดูรูปเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ พวกคุณก็ทำการตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าคำปฏิบัติของใครมีความใกล้เคียงกับอันนี้ ซึ่งส่งคำตอบให้ทีมงานเลยครับ
อืม
อ๋อ
ได้เลย
ส่งมาต่อยทีมงานจะไป
เออตัวนี้ก็ส่งชื่อตัวเองสิ
ข้อที่หนึ่งครับ เจ้าของเรื่องคือ
เรานี่เอง
อ่ายะถากนะครับผม อธิบายเพิ่มเติมหน่อยข้อที่หนึ่งคือยังไง
คุณบอกว่าอะไรนะทำไมคุณฟังคุณพูดกี่ข้อมันดูไม่น่าเชื่อทุกข้อเลย
ข้อข้อข้อที่หนึ่ง
ไม่คือมันเป็นเกาะที่อยู่บาหลีนั่นแหละที่ที่เกาะอยู่ตรงบาหลีของประเทศอินโดซึ่งมันเป็นแหล่งวัฒนธรรมของชาวบาหลีตรงนั้นซึ่งมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
อืม ครับ อ่าแล้ว ลูกทั้งสองมันมีความเกี่ยวข้องยังไงเอ่ย
รูปที่สองเนี่ยเป็นพวกอันนั้นคือชุมชนของ
แต่ แต่ผมโหวตแต่แต่ผม
ที่อยู่อาศัยใช่ไหม
เออ
โหวตให้เขานะ
เหรอ
เออ
เศรษฐกิจ
ที่เป็นในในทุนเนี่ย
ข้อแรกนะครับ คนที่โหวตถูกนะครับ ก็จะมีไพบูลย์นะครับ
เย้
และคุณบิวนะครับ
เชื่อกูได้ยังไง
ข้อที่สองก็เดี๋ยววนจากผมไปเลยแล้วกัน
อ่าได้
อ่า แล้วก็สามก็ไปทูลก็สี่ก็เสียสศักดิ์ไปเลยเนาะ
อืมอืม
ก็ก็ตรงตัวดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ก็ก็ใช่
ก็
รูปรูปตรงตัวเดะเลย
อืม
เออ
ลิ้นมังกรนะครับผมเอ่อดูจากคำและรูปภาพที่ทีมงานส่งมาให้ ลิ้นมังกรเนี่ยนะครับ จริง ๆแล้วมันคือพืชชนิดหนึ่ง
อืม
นี่ฮะคุณคุณดูที่รูปภาพคุณเห็นไหมฮะ
อืม
มังกรเนี่ย ทีมงานเอามาล็อก
รอ
เออจริงๆคือต้นชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ
อืม
ผมคุณคุณเห็นไหมว่ามันจะมีใบแซมๆอยู่ ตรงมุมซ้ายของรูปภาพด้านล่าง มันคือต้นไม้ชนิดหนึ่งฮะลิ้นมังกรครับผม
อืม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 
ใช่นี่นี่รูปนาน
ที่คุณไพบูลย์พูดนะครับอ่าถูกครับลิ้นมังกรเนี่ยคือชื่อของพืชแต่เขาพูดไม่ครบครับ
อืม อืม
จริงๆเนี่ยลิ้นมังกรเนี่ยมันเป็นพืชที่เป็นไม้เลื้อยด้วย
โอ
คุณดูเห็นไหมเนี่ยเออมันเป็น้เถาวัลย์ซึ่งลักษณะเด่นของลิ้นมังกรเนี่ยครับนอกจากที่ว่าเขาจะอ่าเป็นเถาวัลย์เนี่ยแล้วก็ที่เขาได้ชื่อว่าลิ้นมังกรเพราะใบไม้คุณคุณเห็นใบเขาไหม
อืม
ใบเขามันแบนราบและใหญ่เหมือนลิ้นมังกร
อ๋อ
และสิ่งสุดท้ายเนี่ยก็คือคุณเห็นจมูกไหมเขามีจมูกมังกรด้วย
เฮ้ย อืม
ลิ้นมังกรนะครับมีส่วนช่วยในการดูดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศทำให้อากาศในบ้านสดชื่น
อืม แสดงว่ามังกรตัวนี้ดูดคาร์บอน
อืม
ใช่
เข้าไปแล้วคายออกซิออกมา
ใช่ ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมังมังกรหรือต้นไม้
ไปถึงต้นไม้สิไปถึงต้นไม้
เอาไม่ถึงต้นไม้
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่คุณไปบูลพูดอะครับ อ่ามันถูกแค่บางเสี้ยว แต่ของผมเนี่
อืม
อืม
ยคือครบแล้วข้อมูลเนี่ยแน่นแล้วเออ
อ่
อื
เป็นอย่างนี้
า
มแน่แน่นแล้วแน่น
แน่นจริง ๆ เลย
เราไปตาม
อ่ะ
จริง ๆ ไอ้ที่พวกคุณพูดเรื่องพืชอะมันไร้สาระ
ครับ
อืม
อ่า
จริงๆเขาบอกว่าลิ้นมังกรเนี่ยเขาเอารูปมังกรมา มันก็คือลิ้นมังกรจริง
ครับ
ๆ แต่ลิ้นมังกรของมังกรตัวเนี้ยมันจะมีลักษณะที่พิเศษกว่า ลักษณะภายนอกมันจะมีเกล็ดบางๆออกมานิดหน่อยในบริเวณลิ้นของมังกรนั้น ซึ่งตัวลิ้นของมังกรเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการรับรสได้ดีกว่าลิ้นของสัตว์ชนิดอื่น
ไม่ไม่มัน
นั่นเอง
มังกรมันไม่มีอยู่จริง
มันก็ มันก็มันก็มีอยู่จริง
มังกรมันไม่มีอยู่จริง
เออ แล้วไม่คุณคุณอ่ะ คุณไม่เชื่อผมไง เออจริง
เนี่ยเราอะพอเราพูดมั่วตัวเราเอาเสียงดังเข้าขมซะแล้ว
แล้ว
เอ้า คุณเนี่ยแบบฟังความจริงไม่ได้คุณก็ต้องเบรกแล้วเนี่ยโอ้แย่จริง
ไม่คุณไม่ตักผมบอกคุณแล้ว
ๆ เลย
คุณหยุดเติมก่อนอัพคุณไม่หยุดคุณเบียร์
รอ อ่าอ่าหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเค อ่ะคุณตะกิดมา
เดี๋ยวพูดกันไปหมดแล้วเลยเนาะจะเล่นทางไหนดีนะ
โอ้
นี่ไงข้อมูลข้อมูล
ข้อมูลได้ข้อมูลมา
เออ
ข้อมูล
ได้ข้อมูล
ลืมลืม
เออ
ลืมลืม
คุณข้อมูล
จริงเนี่ยมันมันเป็นจริงๆเป็นต้นไม้อะถูกแล้วเออเพราะมังกรมันไม่มีจริงใช่
ครับ
ไม่มีไม่มีฉีกเลยเหรอ
ไหม
นี่นี่นี่คือคุณไขว้นะคุณ
คุณลบ คุณบูลลี่เขาคุณลบหลู่เขาเนี่ย
ไม่มีฉีก
คุณคือคุณหักเขาออกจากเฟรมไปเลยนะ
เอาเหรอ
เป็นต้นไม้นี่แหละแต่ว่า
เอาหน้าที่ที่ลูกคือแหล่งน้ำ
มาต้นไม้อีกแล้ว
ใช่มันเป็นต้นไม้เหมือนกัน
มาต้นไม้อีกแล้ว อ่า
แต่ทีเนี้ยมัน
ครับ
มันมันแบบว่าไม่ได้เป็นแบบใบเขียวหรืออะไรเออมันเป็นเถาวัลย์ที่มันแบบมันเป็นสีน้ำตาล
อ่า อ่า
เออแล้วมันใหญ่เขาก็เลยแบบเรียกว่าลิ้นมังกร
โอ
เอ ใช
แต่ของไพฑูรย์บอกว่าเป็นใบไม้ที่เป็นใบเขียวๆ
่
ใช่และแล้วมี
แต่คุณ
มัน
จมูก
แต่คุณเอง
มันมีใบไหน
มีจมูกเอาไม่ดูดดูด
เอาดูดดูดเข้าแล้วคายคายออกมาเป็นออกซิเจนส่วนคุณบอกว่าเป็นไม้เลื้อย
ดูดคาร์บอน
ใช่เป็นไม้เลื้อย
ส่วนปิยะบอกว่าเป็นลิ้นมังกรจริงๆ
เออ
เอาไว้รับรส
เพราะว่าเดี๋ยวคุณคนต้องเชื่อผมไง
อันนะฮะ
เพราะพวกคุณอ่ะมันมั่วแบบต้องมีคนหนึ่งที่แถ
อ๋อใช
เออ
ผม่ว่าเนี่ยมันต้องผลเดียวกัน
อ่ะโหวตเลยครับโหวตดีกว่าผมว่า
อ่ะโหวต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 
อ่ะดีก่อนเป็นรูปสุดท้ายรูปสุดท้าย
อ๋ออย่าเพิ่งอีกลูกอีก
โอ้ไป
อีกรูปหนึ่ง
ลูกสุดท้าย
ก่อน
ไม่ไอ้
เออเฮ้ย
แหม แหมไม่ก็ไม่ก็อย่างนี้ว่าก็ชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนเกินไป
ผมบอกคุณแล้วเออเห็นไหมเออ
ใครคือเจ้าของเรื่องลิ้นมังกรครับ
ผมครับ
ไพฑูรย์เย
อ่าไพฑูรย์ครับผม
้
นะครับผมที่ไพฑูรย์พูดว่า <laughs> คือการดูดคาร์บอนไดออกไซด์แล้วคายออกมาเป็นออกซิเจน
เออ
ข้อนี้นะครับ ทั้ง 3 คนนะครับเลือกคุณไพฑูรย์หมดเลย
เออ
เอ๊ตอบถูกตอบถูก
ไพฑูรย์ก็จะได้ไป 3 คะแนนนะครับ และ 3 คนที่เหลือก็จะได้เพิ่มไปอีกคนละ 1 คะแนน
นะครับ เราผ่านมากันแล้วครึ่งทางนะครับ อืมข้อที่สามทีมงานครับคำว่า กาลิเลียน
อืมมาการิเลียน
อ่า เลียน
กาลิเลียนเนี่ยครับอ่าเขาเนี่ยเห็นคุณเห็นกระต่ายไหม
อืม
อืม
เขาเอามาหลอกคุณ
อืม
อืม
กาลิเลียนคือชื่อหญ้า
อ่า
ที่เป็นอาหารอาหารของกระต่ายเออ
อืม
อืม
และซึ่งกาลิเลียนเนี่ย ลักษณะเด่นของหญ้าตัวนี้ครับ ก็คือทำให้กระต่ายที่กินเข้าไปเนี่ยเอือกมาสวยงาม
อืม อ๋อ
เออ มันมันช่วยระบบการย่อย
อ๋อ
อืม
เออ
คือเป็นก้อน
ใช่อุปกรณ์คนสวยงามถ้าเกิดคุณมีความรู้เกี่ยวกับด้านสัตว์กินพืชเนี่ยคุณจะรู้ว่าเขาต้องมีกระเพาะพิเศษในการที่ย่อยพวกแบบใบสีเขียวเหมือนวัวอะไรเงี้ยเขาก็มีกระเพาะสองอัน
อืม อืม อืม
เออ แต่ด้วยการเลี่ยนนะครับเป็นพืชชนิดพิเศษที่ทำให้ย่อยง่าย เออ ก็เลยทำให้เปลือกมาสวยสวยเงางามทำให้น้องน้องกระต่ายเนี่ยเขาชอบครับผม
อืม
อืม
อืมที่ฟังมาเนี่ยก็น่าสนใจ
อืม
อืมอืม
อืม ซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีความรู้จริงๆกำลังดูเราอยู่ก็อาจจะมองว่าเอกไอ้ควายมันมันมันพูดมั่วซั่วเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันพูดจริงหรือพูดหลอก
อืม
นะ
จริงอ่านมาเนี่ยเออ
อ๋อ อ๋อโอเค
เอาเอาไปตามคุณปิยตัด
อืม
จริงๆอะมันไม่ใช่หญ้า
ครับ
มันคือต้นที่อยู่ข้างหลังกระต่ายคุณเห็น
อ๋อ
มาแล้ว
ไหม
มาแนวพืชอีกแล้ว
เออ มันเป็นอยู่ข้างหลังกระต่าย
คุณคุณลอกผมปะเนี่ย
ไม่ได้ลอกไม่คือคุณอ่ะสายตาคุณอ่ะเพราะเพราะคุณอ่านข้อมูลอ่ะมันอาจจะเห็นเป็นหญ้าแต่จริงๆคุณไม่ได้มีข้อมูลคุณตอแหล
อ๋อ อ่าโอเค
จริงๆมันเป็นต้นไม้ กาลิเลียนที่อยู่ข้างหลังสรรพคุณอ่ะ ที่คุณพูดมาฟุกมากเลยนะที่มันใกล้เคียงกัน
แต่แต่แต่คุณกำลังคุณไม่ได้ลอกผมแต่คุณผมพูดก่อนแล้วคุณพูดเหมือนผมไปเลย
เออไง
ไม่ไม่ไม่คือสิ่งคือที่ข้อมูลผมได้อ่ะ คือสรรพคุณมันเหมือนไอ้นี่ไง
อ่
อืม
แต่ประเด็นคือมันไม่ใช่ห
อ่าเอา
า
ญ้ามันคือต้นที่อยู่ข้างหลัง
มา มาออกแนวเค็มซะแล้ว
อ๋อ
เออ
มาออกแนว
มาแนว
กู
บัฟแล้ว
เอ้าเนี่ย
เราเนี่ย
เออ
ไม่น่าเชื่อถือพูดตรง ออกแนวกินอ่ะเอาเอาตามนี้
อ่ะ อ่ะหมดแล้วหมดแล้วเออตามนี้ตามนี้
เอาหมดแล้ว อืม
อ่าไม่มีหญ้าเหลือแล้วนะ ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะ มาพืชอีกไม่ได้แล้วนะ
ไม่ไม่พันขนกระต่าย
อ๋อ ครับ
ก็ไปดูอะไรก็ไม่รู้นะข้างรอบๆเขาก็มีกระต่ายให้ดู
เออ
อ่า
เออ
ซึ่งชื่อเนี่ย ชื่อชื่ออะไรนะการ
โอ้โหโอ้โหการลิเลียน
กาลิเลียนเออ
โอ้โห
เรียน
เออ
โอ้โหอย่างนี้รู้เลย
เออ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 
รู้รู้เลยว่ามั่วซั่ว
ข้อมูลมันเยอะข้อมูลมันเยอะอ่าน
อ๋อมันเยอะ
ข้อมูลเยอะข้อมูลเยอะ
อ่านจำไม่ได้เลย
แบบแรกที่ได้ยินไอ้คำนี้เนี่ย
ครับ
ผมนึกถึงกาลิเลโอแหละ
อ้าว
เนี่ยไปทางวิทยาศาสตร์
อ่ะอ่าเอาเอาผม
เออ
เราควรทุกคนรู้จักกาลิเลโอ
ผม
มีกาลิเลอีด้วยไหม
มีมีมีตั้งแต่
มันมันคนเดียวกัน
มีคนเดียว
มันเป็นนามสกุลเขาเขาเรียกว่าลิลี
เออ
อ๋อ
กำลังจะเล่นเลยว่าเล่นมาตั้งแต่แกลิเลเอไม่เอาเนาะแล้วก็กาลิเลโอเนี่ยเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเป็นนักดาราศาสตร์
อืมอืม อืมอืมอ่ะ
อ่า แล้วก็นึกเห็นกระต่ายนี่นึกถึงอะไร นึกถึงดาวอะไรไหม
นึกถึง
นึกถึงย่า
นึกถึงเพย์บอยอ่ะ
ฮะ
เออ
คุณอ่านอ่านบ่อยใช่ไหมกระต่ายนึกถึงดวงจันทร์
อ่
อืม
อ่าซึ่งซึ่งมันก็คือแบบว่าชื่อของดวงจันทร์ที่แบบว่ากาลิเลโอเขา
า โอ้ยเชี่ย
เขาค้นพบ
ไม่เหรอกาลิเลโอเขาเขาไม่รู้ดวงจันทร์เหรอ
อืม
เรียนเรียนมาไหมตอนเด็กตั้งใจเรียนไหม
จำไม่ได้
คือผมก็เคยได้ยินว่าเขาคนคนเขาพักดาวนึงแหละ
ใช่
เขา
เขาเป็น
เออ
ค้นพบดวงอาทิตย์เปล่า
นักแบบเป็นนักดาราศาสตร์ด้วย
เขาค้นพบดวงอาทิตย์เปล่า
เอ้าเขาไม่ได้พบแอปเปิลตกลงใส่หัวเหรอ
นะ
อันนั้นอันสไตล์เปล่า
อันนั้นนิวตัน
อ๋ออ๋อ
นิวตันอัน
ไอจะตายไปไกลเลยกันนะ
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับกระต่าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเออสรุปคือยังไงนะ
แล้วไม่เกี่ยวอะไรกับ
กระต่ายไงกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วกาลิเลียนคืออะไรนะ
กาลิเลียนคือชื่อดวงจันทร์
ไม่ไม่
ชื่อชื่อดวงจันทร์ที่กาลิเลโอเจอ
ดวงดวงจันทร์มันมีสายพันธุ์ด้วยเหรอ
มันเป็นชื่อแบบชื่อหลาย ๆ ดวงเขาเขาไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ก็กาลิเลียนแล้วกัน
เจ้า
อารมณ์เหมือนใครเจอคนแรกก็ตั้งชื่อไป
ใช
เอ่อ
ใช่
เออ
ลักษณะเหมือนเพิ่งนึกเมื่อกี้เนาะ
เฮ้ยมีข้อมูลล้วนๆเลย
อ๋อ
เออ
เออ
อ่าโอเคโอเค
เชื่อมโยงไกลมาก
อืม
เออ ไปไกลมากเลยนะเนี่ย
แต่แต่ทีมงานอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ ก็ไม่มีใครรู้
อืม
กาลิเลียนนะครับผม อ่า กับลูกกระต่ายตัวนี้ คุณคุณเห็นหน้ามันมันกำลังดมอะไรฟุตฟิตฟุตฟิตเนี่ยหน้ากำลังดมอะไร
พันขนหรือเปล่า
มันกำลังดมอาหารฮะรูปต่อไปจะเป็นอาหารของไอ้กระต่ายพันธุ์นี้ กระต่ายพันธุ์นี้เนี่ยมันต้องกินอาหารชนิดพิเศษ อาหารชนิดนี้เนี่ยมันจะมีสารหนึ่งที่ชื่อว่าสารกาลิเลียน
คุณคุณรอดูเอารูปเราไปอ่านไปด้วยเปล่า
เออ แสดงว่าเราเราตอแหลใช่ไหมเนี่ย
เออ ไม่ใช่แต่ผมผมก็รอดูของเขาไงแต่ผมเชื่อของของผม
อ๋อเหรอเหรอ
คุณคุณคุณพูดต้องฟังผมให้จบก่อนคือคือคือมันเป็นอาหารที่นักวิทยาศาสตร์คิดค้นขึ้นมาสำหรับพันธุ์กระต่ายโดยเฉพาะ
อ่ะ
เออว่าเป็นว่าไอสารกาลิเลียนเนี่ย
อืม
พอกินเข้าไปปุ๊บกระต่ายจะมีสุขภาพแข็งแรงเงางามขนลุกปุกฟูอะไรอย่างนี้
อัน
ขับถ่ายเป็นก้อนได้ไหม
อันนี้อื้อปกตินะอันนี้อื้อตอแหลมากอื้ออื้อเหมือนไม่เชื่อ
อ่า อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เออ
ครับผมอ่ะมา
อ่ะต่อไป
ดูรูปคำใบ้กันที่สองครับ ว่าจะเป็นอะไร
ได้คำตอบ
ใช่เหรอวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เห็นแล้วข้อมูลล้วน
เนี่ย
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอยี่ห้อที่ผลิตอาหารผมอะชื่ออันนิสตาอันนิสตา
ๆอ๋อ
ข้อที่สามครับ เจ้าของเรื่องกาลิเลียนคือนันทกิจครับผ
ก็คือ เอ
ม นะครับอะแต่คุณจะอธิบายให้หน่อยว่ารูปกับรูปภาพเกี่ยวข้องกันยังไง
ก็ นั่นแหละนั่นแหละมันเป็นมันเป็นมาจากกาลิเลโอจริงๆมันเป็นชื่อที่แบบใช้เรียกกลุ่มดวงจันทร์ที่กาลิเลโอค้นพบ
อะ โอ
อ่าเขาเลยเรียกกาลิเลียน้ อืม
เฮ้ยกาลิเลียนมันจะบอกว่าข้อนี้ทีมงานกวนตีนมากเอา
ซึ่งซึ่งข้อมูลฉีกมากเยอะมาก
ข้อมูลข้อมูล
แต่ผมสงสัยว่าทำไมต้องเอากระต่ายขึ้นมา หรือจะเป็นสำนวนเหรอกระต่ายไหม
ก็กระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ไง
กระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ไง
อ๋อ
เออ
เออความความเชื่อมโยงนี้อะดูคะแนนกันครับ
ซึ่งข้อนี้นะครับ ก็ทั้งสามคนตอบคุณนนทกิจหมดเลย
เย
ก็คุณนนทกิจได้ไปอีกสามคะแนนนะครับ
้
หก
และ
ครับ
คะแนน
สามคนที่เหลือก็เพิ่มอีกคนละหนึ่งคะแนน
อะทีมงานครับข้อที่สี่มา plague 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 ที่แปลว่าโรค
เพลงเห รอ
หรือเพลบ
เป็นโรค plague ครับผมเป็นแบบ
เล็กอ่า
มันอารมณ์เหมือนโรคระบาด
โรคระบาด
ใช่โรคโรคระบาด
ถูกดีเหมือนกันนะ
ปิยศักดิ์เริ่มก่อนครับ plague ครับคืออะไร
มันคือสัตว์ชนิดหนึ่งก็คือสัตว์ที่คุณที่อยู่ในรูปนี่แหละ
อืม
อ๋อมันสัตว์
แต่มันเป็นสัตว์ที่หายากเว้ย
อ๋ออ่า
ซึ่งมันอาศัยอยู่ตามป่าเขาเนี่ยแหละครับปัจจุบันเนี้ยเราไม่ค่อยเห็นสัตว์ไอ้ตัวนี้มากนะนะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์
อืม อ๋อ
นั่นเอง อืม
มันมันมันชื่อมีชื่อว่า plague
ใช่ครับ
มันส่งเสียงยังไงฮะ
จุกรู ไม่บอกครับผมมันผมจะไปรู้เสียงเขาได้ไงแล้วผมก็พอรู้มีข้อมูลแล้วเท่านี้
อ่าโอเค
อ๋อให้คนต่างเล่นเนาะ
เออ เอ
เอาความพยายามมาโอเค
อ
อ่าโอเคประมาณ
โอเค
อ่าหมดแล้ว
นี้ครับ คุณนนทกิจ
นะอ๋ออ่าใช่มันมันคือชื่อของสัตว์ตัวนี้
ออก
แล้ว
ออกออกแล้วไม่ออกอะ
ออก ก๊อปก๊อปเอากันแล้ว
มันมัน
ซื้อไอเดีย
คิวมันมาไว
เอาข้อมูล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 
อ๋อ ข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันมันคือสัตว์ตัวนี้แหละ
อืม
แต่ว่าทุกคนเห็นหน้ามันนี่นึกถึงนึกถึงสัตว์อะไรไหมแบบว่ามันโซนๆญาติญาติกันอะไรเงี้ย
อ่า ยีราฟยีราฟ
รับ
ตันเลยตรงตรงนี้ตันเลย
ตันเลย ไปไงอะทีเนี้ย
เป็นไงอย่างเงี้ยอ่าอ่าผมว่ามีความคล้ายแบบสัตว์ตัวเล็กๆ
ไม่
อ่า
เอ อ
คล้ายอะไรไหม
แมลงปอ
นะ
แมลงปอ
แมลงปอ
เออตัวเล็กๆบิน
เสียเปลืองแบตมาก อ่าอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบหน้ามันคล้ายๆกวางหรืออะไรอย่างงี้ไหม
อ่า อ่าอ่าอ่าเออ
แต่ไม่ใช่ไง
อ้าว
อ่ามันเป็นสัตว์แบบว่าสัตว์ตัวเล็กๆอ่ะสัตว์ไอ้พวกแบบว่าฟันแทะคล้ายๆกระต่ายคล้ายๆอะไรเงี้ย
ครับ
เออมันมันคืออย่างนั้น
อื
ใช่ซึ่งมันก็เป็นสัตว์ที่แบบเห็นได้ในป่าทั่วไปเนี่ยแหละ
ม อืมเอาตรงๆนะ
แต่มันไม่ได้หายากอะไร
คุณสองคนต่างกันยังไง ผมผมฟังนะผมเนี่ย
มันมันไม่ได้หายากไง
อ๋อ
อ๋อนี่ไง
มันไม่ได้ยาก
ใช่
เออ
นี่ตรงนี้
ใช่
อ่าอ่าครับ
แล้วก็ นั่นแหละเออแค่นั้นพอละนึกไม่ออกแล้ว
เอาประมาณนี้ข้อมูลข้อมูล
เอ้ยจำจำข้อมูลไม่ได้เออ
ข้อมูล
นี่ไม่ออกละ
จำข้อมูลไม่ได้
ครับจำได้ประมาณนี้
อ๋อโอเค
จำได้ประมาณนี้ใช่ใช่
เพลกเนี่ย ถ้าคุณสามคนเรียนภาษาอังกฤษมานะ มันคือโรคระบาดชนิดหนึ่งฮะ
อ
คืรับมันมันคือชื่อของโรคระบาดชนิดหนึ่งนะครับผม
ม
อืม
ซึ่งมันมีพาหะมาจากตัวนี้
อ๋อ
อ่าจริง ๆ มันมีพาหะเป็นจำพวก
แล้วทำไมมาหาไอ้สัตว์ตัวนี้คือคือตัวอะไร
มันมันมีจริง ๆ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าตัวอะไร แต่ว่ามันเป็นพาหะพาหะของโรคชนิดนี้คือพวกสัตว์จำพวกสัตว์ฟันแทะครับ
เออ
อืมอันนี้คุณยืนยันกับผมนะว่ามันเป็นสัตว์ว่าข้อมูลผมถูกใช่ไหม
ผมเป็น เดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่า support support ละกันแต่ว่า support ครับแต่ว่ามันเป็นโรคระบาดมาจาก
อ๋อ โอเค
อืม
สัตว์ฟันแทะ
อืม
อืมครับผม อ่ะไว้ทูดเลย
ใช่มันเป็นสัตว์ฟันแทะ
อ่า
แต่มันไม่ได้คล้ายกวางอย่างที่คุณพูด
อืม อืม
ขาย
หนู
โน
อ
อ๋อ
เออื
ม
ซึ่งมันไปช่วยการระบาดของอังกฤษในสมัยก่อน
อ๋อเอาเอาแนวก๊อป
อืม
ไม่ได้ไม่ได้
เออ
เอาแนวเอาแนวก๊อป
มันเอาทุกคนมา
ไม่ได้ก๊อป
มาอีกที
รวมกันยังไง
ไม่ได้ก๊อปมันคือข้อมูลที่ผมอ่าน
เออ
อ่า
เออเดี๋ยวคุณดูรูปต่อไปเนี่ยมันจะเกี่ยวกับโรคโรคระบาดที่เป็นหนู
อ่า
เออ
อ๋อ
อืมอืม
ก็เลยเป็นที่มาของว่าเพลกจริงๆมันไม่เกี่ยวกับโรคนี้หรอกเออแต่ว่ามันเป็นญาติญาติห่างๆก็คือหนูแหละ
อ่า ต่างต่างของฉันยังไงเนี่ย
นะแต่คือว่าไอเนี้ยไม่ได้ระบาดจากตัวนี้แต่มันระบาดจากหนู
ต่างของฉันยังไง อ๋ออ้าวแล้วรูปนี้มาทำไมเนี่ย
อัน แค่หน้าคล้ายหนูเฉย
อ๋อ
เออเลยเอามาใช้
อ่าอ่ารูปต่อไปรูปต่อไป
อ่าโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
กา
เออ
กาน้ำนี่นี่ไงโรคระบาดที่ผมพูดถึง
อื ม
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกาน้ำอ่ะ
กาละโรค
อ๋อ
กาน้ำเออกาละโรคนี่ อันนี้ใช่
อืม
มาแล้วคำพ้องซะแล้ว
มองอะไรมองเออผมอ่ะโอเคกัน
เอาหมดแล้วใช่ไหม
เออหมดแล้วทั้งหมดแล้ว
หมดแล้วครับผม เจ้าของเรื่องเล็กก็คือ ผมเองครับผมเย
เออ้
นะฮะเป็นรูปสัตว์ฟันแทะซึ่งเป็นพาหะของโลกกาลโลก แล้วรูปที่สองก็คือการน้ำนะฮะคือคือทีมงานเขาตั้งใจเป็นคำพ้องเสียง
อืม อ๋อ
ครับผมซึ่งอันเนี้ยผมจะบอกว่าทีมงานกวนตีนอีกแล้วอ่ะมาดูคะแนนครับ
ข้อนี้เสียงค่อนข้างแตกนะ
แสดงว่าผมไม่สามารถทำให้ทุกคนเชื่อได้ว่าเป็นของผม
เออเอามี
คุณไพฑูรย์เลือกปิยศักดิ์นะ
เอาจริงเหรอ
ได้ไปหนึ่งคะแนนนะครับ
เออ
ครับผม
และคุณณัฐกิจเลือกคุณไพฑูรย์นะคุณไพฑูรย์ได้ไปหนึ่งคะแนน
ครับ
และคุณปิยศักดิ์เลือกไพบูลย์นะครับ ได้ไปหนึ่งคะแนน
ครับผม
อืมเย
เพราะเลือก่ถูกนะครับและได้ไปหนึ่งคะแนน
อ่าโอเค จากการแข่งกันในวันนี้ครับผมธุรกิจเป็นไง
อ่า
ครับ
บ้างวันนี้
ก็ก็สนุกดีฮะ มามาแบบงงๆ แล้วก็สนุกแล้วก็ชนะด้วย
ขิงกันไป
ใช่
ก็เราไม่สามารถเอาชนะความหลงกลของคนเราได้
อืม
อืม
แล้วเขาแต่แล้วคุณธุรกิจเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม
ใช่
เป็นคนที่ไม่น่าคบหา
แต่คนที่ชอบพูดให้คนอื่นเขางง
อืมพูดจาสับสนชนงง
ไปแล้ว
อ่าโอเคครับผมก็ถ้าถ้าชอบถ้าใช่คลิปของพวกเรานะครับ
ๆอืม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BaiBuaBok ด้วยนะครับ จะพยายามลงคลิปให้ได้ทุกอาทิตย์นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับเราวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
เย้